วันนี้จะมาบอกเทคนิคการใช้สมุดเล่มนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากว่าคุณจะได้เที่ยวได้ความประทับใจ ที่ล่าแต้มได้ครบ 156 อุทยานแห่งชาติทั่วประเทศไทย ปั๊มได้ทั้งหมดนี้เลย ตราประทับและลายเซ็นที่ 157 จะเป็นตราประทับของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ และทางกรมก็จะออกบัตรประชาสัมพันธ์มาหนึ่งใบ บัตรนี้จะใช้ยื่นเมื่อท่านเข้าอุทยานแห่งชาติ ที่ใดก็แล้วแต่ภายในปีนั้นๆ 1 ปีฟรีค่ะ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมเข้า แล้วก็มีสิทธิพิเศษในการพักฟรีบ้านพักของอุทยานแห่งชาติจำนวน 2 คืน จากนั้นก็จะได้ gift voucher ต่างๆ นานาที่กรมอุทยานจะจัดสรรให้ และทีนี้มาสังเกตหลังๆ ว่านักท่องเที่ยวเดินมาเขาใหญ่มาคนเดียวค่ะ แต่พกเจ้าเล่มนี้มาห้าเล่ม พกมาเป็นปึ้งเลยค่ะ แล้วก็มาปั๊ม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  อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่ปั๊มได้ทั้งหมดห้าเล่ม คุณก็จะได้สิทธิ์เยอะไปตามนั้น โดยที่ไม่ต้องไปเที่ยวอีกรอบ เล่มนี้ต้องเป็นของสมาคมอุทยานแห่งชาติเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถเคลมรับสิทธิพิเศษต่างๆ นานาได้นะคะ ด้านหลังสมุดเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เป็นสัญลักษณ์ภูเขา สมาคมอุทยาน เป็นพาสปอร์ตในนามของสมาคมอุทยานแห่งชาติ จะเป็นหน่วยงานเดียวที่จัดทำเล่มนี้ แล้วก็สั่งตีพิมพ์จำหน่ายนะคะ เงินรายได้ก็จะเข้าสมาคมอุทยานแห่งชาติ แล้วสมาคมก็จะนำเงินส่วนนั้นมาพัฒนาอุทยานทั่วประเทศ จะเป็นงบรายได้จากประชาชนที่ช่วยกันซื้อเล่มนี้ แล้วสมาคมเอาเงินส่วนนั้นมาแบ่งจัดสรรให้กับอุทยานทั่วประเทศที่เขายังมีปัญหาในด้านการจัดการต่างๆ ฝากอุดหนุนเล่มนี้ด้วยนะคะ ซื้อได้มากกว่าหนึ่งเล่มนะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว